สวัสดีจ้า พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนนะจ้ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ก็สำหรับการติดตามก็ให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้ะเด้อ นี่เฮาก็สิมา อันนี้มาพ้อกันแล้วจ้า คลิปแรกของมื้อนี้เด้อจ้ะเด้อ เป็นจั่งใดแน่นอ พักผ่อนเต็มที่บ่เนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่เป็นวันหยุดวันแรงงานเนาะ พ่อแม่แม่ก็คือสิพักผ่อนเต็มที่เนาะจ้า นี่จ้ะ ขี้ดื้อหลายพี่น้องเอ้ย จักว่าอีหยังเป็นอีหยังแน่ พุ้นน่ะ เนี่ย จักหน่อยก็สิได้พากันหาหม่องนอนละมั้ง วันอาหารดื้อหลาย แล่นกันโกบโกบ นี่จ้ะ เฮาก็สิได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายแต่หม่องเก่าหม่องเดิมๆ นี่แหละจ้าพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แต่ละมื้อมันบ่คือกันดอกจ้า ก็อดสมอดสาเบิ่งให้ลูกๆ เต้าๆ แหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิตักข้าวให้อีกจักหน่อยกัน เขากินได้เรื่อยๆ แล้วก็กินได้เบิดมื้อแหละพี่น้อง ตักข้าวให้ลูกจักคราวกันเด้อ โอ้ คันบ่เบียดกันนี่ คันบ่เบียดกันก็บ่ม่วนเด้อพี่น้อง เขาก็บ่กินเด้ คันบ่เบียดกันก็ได้ เว้าตรงๆ เถอะ นี่ นะ ใส่จานให้กินต่างหากเขาก็บ่กิน ต้องไปเบียดกันให้ม่วน อ่ะ เดี๋ยวแยกมาให้อีกอะ สวยกัน น้องทิกเกอร์ นี่ เห็นบ่ เรียกให้เขา เขาก็บ่กินพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ ถ้วยว่างเขาบ่กิน มันต้องญาดกัน มักหลายญาดกันเนี่ย แล้วก็ตีกันพัวป้าพัวป้าเนี่ย มักหลายหลาย นั่น เห็นบ่ <laughs> มักดีดดงดีดดง มักหลายนะ พี่เฟิร์นออกไปละ นะ ไปนั่งนู่นน่ะ สิบ่ปล่อยมื้อนี้ สิกั้นใจบ่ปล่อยลูก แต่ว่าใบเฟิร์นบ่เป็นหยังดอก ใบเฟิร์นบ่มีปัญหา แต่ว่าเกิดนี่ตินี่ เกิดเฒ่าแล้วสู้เขาบ่ได้พี่น้อง แต่ลิตนลูกชาย แต่ว่าขุนศึกบ่เป็นหยัง ขุนศึกสู้เขาได้อยู่ แต่ว่าหั้งสิบ่ปล่อยลูกออกไปดอกพี่น้อง พวกนั้นพากันกินจนอ้วนจน โอ้ย พุงโยด ตอนแรกเขาตกใจเนาะว่ามันลูกท้อง ท้องได้จั่งใด๋ เฮ็ดหมันมาเบิดแล้วเนาะ ใบเฟิร์น ไอ้ใบเงิน ใบเงินเนี่ยมักตีหมู่ ยัง ยัง ลายแดงนี่คือกันเนี่ย เนี่ย เอ้ย บ่ถือกับหมู่อีหลีเลย ลายแดงนี่หลายหลาย ดุ ดุหลาย พุ้นน่ะ ท้องโอโยดโอโยนอยู่พุ้น มันมีตั้งสองสามอันนี่แหละ เปียงจากนี่ พากันหนออกข้างนอกเด้ อารมณ์บ่ดีนี่ เบิ่งพี่น้อง เสียงอีหยังน้อข้างนอก ในซอยในหลืบเนี่ยมักเฮ็ดดีดีเด้พี่น้อง มักซ่อม มักเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองห้อย แคบๆ มักเฮ็ดแท้ๆ ตีกันอยู่ข้างในละ โดดๆ ดงๆ อยู่ข้างในพุ้น กินให้อิ่มเด้อ กินอิ่มแล้วไปหาหม่องหลับหม่องนอนพวกเจ้าอะ อย่าไปหาตีกัน ส้มโอกินผู้เดียวแล้วมันหันถืกตี มากินตอนเขาอิ่มแล้วนี่ละดีละ นั่น เดี๋ยวต้องเก็บละถาดหน่อย บ่ซั้นเนี่ย เหี่ยเบิด นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ พากันไล่กันเล่น เห็นบ่ เว้าบ่ทันขาดคำอยู่ เอ้ย นั่น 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 ยังโดดเหี่ยเบิด ลงไป ขอปิดคลิปด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ที่กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ กดซับสไครบ์ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้ะเด้อ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยจ้ะ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยจ้ะเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปจ้า สวัสดีจ้า